สวัสดีค่ะ วันนี้ Tida Channel มารายงานราคามันสำปะหลังล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปติดตามรับฟังรับชมกันเลยค่ะ ราคามันเส้นผู้ส่งออกชลบุรีอำเภอเมืองบ้านบึง อยู่ที่ เจ็ด บาทถึง เจ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลศรีราชาหยุด เนินหิน หยุด บางปะกง หก บาท หกสิบ สตางค์ถึง หก บาท เก้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโล บางไทร เจ็ด บาทถึง เจ็ด บาท สิบห้า สตางค์ต่อกิโล นครหลวง เจ็ด บาท สิบ สตางค์ถึง เจ็ด บาท สิบห้า สตางค์ต่อกิโล ท่าเรือหยุด อ่างทองอำเภอเมือง หก บาท หกสิบ สตางค์ถึง หก บาท เก้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโล สระบุรีบ้านหมอหยุด ลพบุรี หก บาท เก้าสิบ สตางค์ต่อกิโล นครสวรรค์ตากฟ้าหยุด มันเส้น เอฟ โอ บี เกาะสีชัง ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสองถึงสองร้อยห้าสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน แป้งมันสำปะหลังในประเทศ สิบสาม บาท สิบ สตางค์ต่อกิโล แป้งมันสำปะหลังต่างประเทศ สี่ร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน ราคามันสำปะหลังหัวมันโรงแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชลบุรี สอง บาท สิบห้า สตางค์ถึง สอง บาท ยี่สิบ สตางค์ต่อกิโล ระยอง สอง บาท สิบห้า สตางค์ถึง สอง บาท สามสิบห้า สตางค์ต่อกิโล ราคาปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ระยอง ฉะเชิงเทรา สอง บาท ยี่สิบ สตางค์ต่อกิโล สระแก้ว สอง บาท ห้า สตางค์ถึง สอง บาท ยี่สิบ สตางค์ต่อกิโล นครราชสีมา หนึ่ง บาท เก้าสิบห้า สตางค์ถึง สอง บาท สามสิบห้า สตางค์ต่อกิโล กาฬสินธุ์ สอง บาทถึง สอง บาท สามสิบ สตางค์ต่อกิโล ร้อยเอ็ด สอง บาท สิบห้า สตางค์ต่อกิโล มหาสารคาม สอง บาท ห้า สตางค์ถึง สอง บาท สิบ สตางค์ต่อกิโล ขอนแก่น สอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโล อุดรธานีมันรวม หนึ่ง บาท แปดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลค่ะ กากแห้งโรงอัดชลบุรีอำเภอเมือง สาม บาท หกสิบ สตางค์ถึง สี่ บาทต่อกิโล นครราชสีมาอำเภอเมือง สาม บาท เก้าสิบ สตางค์ต่อกิโล นครสวรรค์ตากฟ้ายังหยุดอยู่นะคะ โรงงานอาหารสัตว์มันเส้น เจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ถึง เจ็ด บาท เจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโล มันเม็ด เจ็ด บาท สามสิบ สตางค์ถึง เจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโล กากแห้ง สี่ บาท เก้าสิบ สตางค์ถึง ห้า บาทต่อกิโลค่ะ ข้าวโพด เก้า บาท ห้า สตางค์ถึง เก้า บาท เจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโล จบข่าวค่ะ Tida Channel ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย